จากกระแสข่าวที่รัฐบาลไทยได้มีการพูดคุยกับกลุ่มอีมากรุ๊ปซึ่งเป็นผู้สร้างตึกเบิร์จ คาลิฟาซึ่งเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกในดูไบโดยเป็นการพูดคุยกันถึงการก่อสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกในประเทศไทยเพื่อปลุกปั้นเป็นแลนด์มาร์คศูนย์บันเทิงรวมถึงแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของเมืองไทยซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนี้เองก็ไม่ได้เพียงสร้างความฮือฮาในประเทศไทยเท่านั้นแต่ยังแพร่สะพัดไปยังเพื่อนบ้านทางใต้อย่างประเทศมาเลเซียนะครับรวมถึงยังได้มีมุมมองและความคิดเห็นจากชาวมาเลเซียในประเด็นนี้อีกด้วยคลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือนดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจใช้ได้หลายอุปกรณ์ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมลมี admin ดูแลทุกขั้นตอนไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลาที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วันสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 จากกระแสข่าวแผนการสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยของกลุ่มบริษัทอสังหาริมทรัพย์จากดูไบก็ได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศเช่นสำนักข่าว bloomberg และรวมถึงสื่อของประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศมาเลเซียนะครับโดยสื่อของมาเลเซียอย่าง World of Buzz ได้มีการรายงานว่าประเทศไทยอาจจะเป็นที่ตั้งของอาคารที่สูงที่สุดในโลกในไม่ช้านี้เนื่องจากไทยได้เปิดแผนการก่อสร้างอาคารที่จะสูงกว่าตึกเบิร์จ คาลิฟาในดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยทาง World of Buzz ได้มีการอ้างอิงถึงบัญชี X หรือ Twitter ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ได้มีการพูดคุยกับกลุ่มนักลงทุน อีมากรุ๊ปซึ่งเป็นกลุ่มนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการสร้างตึกเบิร์จ คาลิฟาโดยทาง World of Buzz ได้มีการพูดถึงการหารือเกี่ยวกับการก่อสร้างอาคารที่สูงที่สุดในโลกในประเทศไทยและยังได้รายงานด้วยว่านายกรัฐมนตรีของไทยได้มีการย้ำว่าการลงทุนภาคเอกชนเป็นปัจจัยสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนอกจากนี้นายกรัฐมนตรีของไทยยังได้เสริมด้วยว่าอาคารหลังนี้จะประกอบด้วยห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่สำนักงานศูนย์กลางทางการเงินโรงแรมและศูนย์รวมความบันเทิงต่างๆรวมถึงยังเป็นแลนด์มาร์คที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ทั้งนี้นะครับทางสื่อของมาเลเซียยังได้มีการอ้างอิงรายงานของบางกอกโพสต์ด้วยว่ากลุ่มนักลงทุนดังกล่าวให้ความสนใจในโครงการที่จะเกิดขึ้นในเมืองหลวงของประเทศไทยโดยนายโมฮัมเหม็ดอาลับบาผู้ก่อตั้งอีมากรุ๊ปได้มีการยืนยันด้วยตัวเองว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจาเบื้องต้นครับผมและนั่นก็เป็นรายงานข่าวจากทางมาเลเซียนะครับซึ่งสำหรับประเทศมาเลเซียเองปัจจุบันเป็นเจ้าของสถิติตึกที่สูงที่สุดในอาเซียนนั่นก็คืออาคารเมอร์เดกา118และนอกจากนี้นะครับประเทศมาเลเซียก็ยังมีชื่อเสียงจากตึกแฝดเปโตรนัสซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเลยทีเดียว ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับว่าในหมู่ชาวอาเซียนก็มักจะใช้ประเด็นเกี่ยวกับตึกสูงมาเกทับกันในเรื่องของการพัฒนาเมืองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นชาวเวียดนาม ชาวมาเลเซีย ชาวอินโดนีเซีย หรือว่าชาวฟิลิปปินส์ก็ตาม แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ การใช้อาคารสูงเป็นตัววัดการพัฒนาเมือง การเติบโตของเมือง หรือว่าความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจที่ชาวอาเซียนมักจะนำมาเกทับบลัฟแหลกกันนั้น อาจจะไม่ใช่การวัดที่แม่นยำสักเท่าไหร่นัก ถึงแม้ว่าอาคารสูงจะสามารถบ่งบอกถึงการลงทุนหรือว่าแนวโน้มการขยายตัวของเมืองก็ตาม แต่ว่าการพัฒนาเมืองยังมีประเด็นสำคัญอื่นๆ เช่นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การให้บริการสาธารณะ ความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งหมดก็เป็นประเด็นที่สำคัญในการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน และรวมถึงยังเป็นประเด็นสำคัญที่ควรจะนำมารวมไว้ในเรื่องของการพัฒนาเมือง ไม่ใช่แค่เรื่องตึกสูงเท่านั้น แต่ทางนี้นะครับ ประเด็นเรื่องการสร้างตึกสูงก็ยังถูกพูดถึงบ่อยครั้ง เมื่อมีการโพสต์ถึงเกี่ยวกับการพัฒนาเมืองในหมู่ชาวอาเซียนอยู่เสมอ ในส่วนของประเทศไทยเราเองนะครับ ปัจจุบันตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยก็คืออาคาร Magnolia Waterfront Residence at Icon Siam โดยที่ผ่านมายังมีโครงการที่เคยเรียกเสียงฮือฮาจากผู้ที่รักในตึกสูงในเมืองไทยนั่นก็คือ ข่าวการก่อสร้างอาคารซูเปอร์ทาวเวอร์ซึ่งมีแผนจะก่อสร้างแถวย่านพระราม 9 แต่โครงการดังกล่าวก็ถูกพับไป แล้วรวมถึงข่าวการก่อสร้างหอชมเมืองกรุงเทพที่จะก่อสร้างแถวแถวไอคอนสยามนะครับ ที่โครงการดังกล่าวเรียกเสียงฮือฮามาได้ระยะหนึ่ง แต่ว่าโครงการดังกล่าวก็เงียบไปเช่นเดียวกัน จวบจนกระทั่งมีข่าวกลุ่มทุนจากดูไบที่ได้มีการพูดคุยถึงการสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกในประเทศไทย ดังที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ซึ่งจากการรายงานของสื่อมาเลเซียนะครับ ก็ได้มีชาวมาเลเซียได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ ที่ชาวมาเลเซียจะได้มีการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ เพราะอาจจะพูดได้ว่าในเรื่องของการสร้างตึกสูงแล้ว มาเลเซียไม่ยอมใครในย่านอาเซียนอย่างแน่นอน แล้วที่น่าสนใจก็คือชาวมาเลเซียได้มีการวิจารณ์การพัฒนาเมืองของประเทศไทยไว้อย่างน่าสนใจด้วย เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวมาเลเซียที่ได้มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเพจข่าว World of Buzz กัน เรามาเริ่มต้นกันที่ท่านแรกครับ โดยชาวมาเลเซียท่านแรก ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าท่านนี้ประชดตึกเมอร์เดกา118 หรือเปล่านะครับ เนื่องจากมีหลายคนพูดถึงเรื่องความสูงที่เกิดจากการต่อเสาไปบนตึก โดยชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่า สร้างตึก 30 ชั้นที่น่าอยู่ และสร้างยอดแหลมสูงขึ้นไปอีก 900 เมตร ลองถามสถาปนิกดู ในขณะที่ชาวมาเลเซียท่านต่อไปครับ ท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามไว้นะครับว่า อาคารสูงจะดูสมเหตุสมผลในเมืองที่ไม่ค่อยมีพื้นที่อย่างกรุงเทพ ผมไม่รู้ว่าทำไมสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ถึงต้องการอาคารสูงจำนวนมาก ในเมื่อพวกเขามีพื้นดินมากมาย ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับก็ได้มีชาวมาเลเซีย2ท่านเข้ามาตอบกลับโดยท่านแรกครับเขาบอกว่ามันก็คือสนามเด็กเล่นของคนรวยมันไม่มีอะไรที่มีเหตุผลหรอก ในขณะที่ชาวมาเลเซียท่านต่อไปเข้ามาตอบกลับว่าพวกเขาซื้อรถหรูหลายคันคุณคิดว่าพวกเขาจะต้องใช้รถหรูมากขนาดนั้นด้วยหรือมันก็คือคำตอบเดียวกันนั่นแหละพวกเขารวยดังนั้นพวกเขาจึงใช้เงิน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวมาเลเซียท่านนี้เขาบอกว่าโอเคเดินหน้าต่อไปเลยค่ะ ความคิดเห็นต่อไป next Yahoo มาเลเซียความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าได้โปรดสร้างแบบนี้อีกอันหนึ่งที่หาดใหญ่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆแบบได้ใจความไว้นะครับว่า KO มาเลเซีย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ได้มีการเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์โครงการนี้เล็กน้อยนะครับแต่เขาบอกว่า ประการแรกเลยนะนายกไทยควรให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาการจราจรและความสะอาดของกรุงเทพแทนที่จะเป็นตึกสูง ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่ากรุงเทพอย่างนั้นเหรอไม่มีทางหรอกคนเยอะมากยังไงพวกเขาควรจะเอาสายไฟลงดินให้ได้สักก่อนความคิดเห็นต่อไป ชาวมาเลเซียท่านนี้ได้มีการโพสต์ภาพสายไฟรุงรังในกรุงเทพอย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าประเทศไทยมีน้ำท่วมที่หนักที่สุดและพวกเขายังต้องการห้องน้ำจำนวนมากอีกด้วย ในขณะที่ชาวมาเลเซียท่านต่อไปครับเขาบอกว่าโครงการสำคัญอีกโครงการหนึ่งที่พวกเขาสามารถจะทำได้ก็คือการสร้างคลองกระพวกเขาชอบที่จะดูรวยมากกว่าที่จะรวยจริงๆ เอาละครับและนั่นก็เป็นบางส่วนจากความคิดเห็นของชาวมาเลเซียที่พวกเขาเหล่านั้นได้มีการเข้ามาพูดคุยกันในประเด็นที่มีข่าวจะสร้างตึกที่สูงที่สุดในโลกในประเทศไทย ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ